สวัสดีครับ ผมอาจารย์พันลบบุญพุทธครู kingmath สาขามหาสารคามครับ ต่อไปผมจะเฉลยนะครับ ข้อสอบ KME ประถมหกเล่มหนึ่งในข้อสอบระดับ สาม สี่ ครั้งที่หนึ่งหน้าสอง ข้อสิบนะครับ โจทย์บอกว่านะครับ ปริมาตรของกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ตัวเลขที่เขียนในช่องว่างนี้คือจำนวนของกล่อง สี่เหลี่ยมที่ใช้วางซ้อนกันในตำแหน่งนั้น ถ้าพื้นที่ผิวของรูปที่เสร็จสมบูรณ์เท่ากับ สามสิบแปด ตารางเซนติเมตร จงหาผลรวมของจำนวนที่ถูกต้องในช่องว่างนะครับ โจทย์อยากรู้สองช่องนี้เป็นตัวเลขอะไรนะครับ ทีนี้การมองสามมิตินะครับของจำนวนกล่องที่วางซ้อนกันนะครับ เราต้องมองด้านบนนะครับ ด้านหน้าและด้านข้างนะครับ ทีนี้เราก็ต้องสุ่มตัวเลขมาใส่ในสองช่องนี้เพื่อให้ได้ผลรวมของพื้นที่ผิวทั้งหมดเป็น สามสิบแปด ตารางเซนติเมตรนะครับ ทำไงดีเราเริ่มด้วยการสุ่มก่อนนะครับ เอาเป็น ใส่เลขหนึ่งกับหนึ่งละกันนะครับ ก็ดูว่าพื้นที่ผิวเมื่อเติมหนึ่งกับหนึ่งลงไปแล้วจะได้พื้นที่ผิวเท่าไหร่นะครับ ลองมองที่นะครับวิวด้านบนนะครับ มองด้านบนก็จะเห็นเป็นสอง สอง สอง นะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ มองด้านบนก็จะเห็นเป็นจำนวนหกกล่องนะครับ ด้านล่างก็จะเห็นหกกล่องเช่นเดียวกัน นะครับ ลองมองด้านซ้ายนะครับ มองด้านซ้ายมองจากด้านนี้เข้ามานะครับ ก็จะเห็นสี่กล่องนะครับ ด้านขวาก็จะเห็นสี่กล่องนะครับ ทีนี้มองด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นห้ากล่องนะครับ สอง สอง กับหนึ่งรวมกันเป็นห้านะครับ เพราะฉะนั้นข้างหน้ามีห้า ข้างหลังก็ต้องมีห้า เพราะฉะนั้นพื้นที่ก็เลยเป็นนะครับ รวมทั้งหมดเลยหกบวกหกบวกสี่บวกสี่บวกห้าและบวกห้าเป็นสามสิบ ถ้าเราใส่เลขหนึ่งกับหนึ่งพื้นที่ผิวทั้งหมดที่ได้จะเป็นสามสิบ ซึ่งยังไม่เพียงพอที่โจทย์ต้องการที่สามสิบแปด ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นทำไงดีครับ เพิ่มตัวเลขตัวนี้นะครับ ลองเป็นสองกับสองนะครับ จะได้พื้นที่ผิวเป็นเท่าไหร่ มองด้านบนก็จะเห็นเป็นหกกับหกนะครับ มองด้านบนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หก นะครับ มองด้านซ้ายก็จะเห็นเป็นสี่นะครับ มองด้านขวาก็จะเห็นเป็นสี่ตารางเซนติเมตรนะครับ มองด้านหน้านะครับ มองด้านหน้าก็จะเป็นหก ด้านหลังก็จะหก เพราะฉะนั้นผลรวมพื้นที่ผิวทั้งหมดก็จะเป็นหกบวกหกบวกสี่บวกสี่และบวกหกบวกหกก็จะได้สามสิบสอง ตารางเซนติเมตร ซึ่งยังไม่พออีกนะครับ เราต้องการอยู่ที่สามสิบแปด ทำไงดี เพิ่มนะครับ เพิ่มอีกนะครับ สามสิบสอง แล้วนะครับ เพิ่มเป็นสามกับสองนะครับ ลองเพิ่มเป็นสามกับสอง สามกับสอง มองด้านบนก็จะได้เป็นหกกับหกเหมือนเดิมนะครับ มองด้านซ้ายก็จะได้เป็นนะครับ ห้านะครับเพราะว่าเห็นตรงนี้เป็นสามเห็นตรงนี้เป็นสองนะครับ นะครับสามกับสองเป็นห้าทีนี้หน้าหน้ากับด้านหลังทีนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็นเจ็ดกับเจ็ดเพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวทั้งหมดก็จะกลายเป็นสามสิบหกซึ่งใกล้เคียงกับสามสิบแปดแล้วเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับก็เปลี่ยนสามกับสองก็เลือกเปลี่ยนเป็นสี่กับหนึ่งนะครับลองสี่กับหนึ่ง สี่กับหนึ่งด้านบนก็จะได้หกกับหกนะครับด้านซ้ายก็จะได้หกกับหกแล้วหน้ากับหลังก็จะได้เป็นเจ็ดนะครับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเพราะฉะนั้นรวมกันทั้งหมด ก็จะได้พื้นที่ผิวเป็นสามสิบแปด ตารางเซนติเมตรตามที่โจทย์ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเขาให้หาผลรวมของจำนวนในนี้นะครับ สองจำนวนนี้ซึ่งก็คือนะครับสี่กับหนึ่งเพราะฉะนั้นผลรวมก็คือสี่บวกหนึ่งคำตอบก็คือ ห้าครับตอบห้าครับ